จังหวัดพิษณุโลกกันบ้าง
ใช่ค่ะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ทำพิธีสำหรับผู้ปกครองนะคะ ที่ไม่สามารถเลี้ยงดูบุตรได้ในช่วงระยะเวลาทำงานที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีการเดินทางมาเปิดศูนย์ Day Care นะคะ รับเลี้ยงดูเด็ก โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับผู้ปกครองที่ไม่สามารถเลี้ยงดูบุตรได้ในช่วงเวลาทำงาน ที่เป็นบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ได้รับนโยบายของรัฐบาลในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาประชาชน ผู้ประสบปัญหาทางสังคมค่ะ ซึ่งยังพบว่ามีครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อเลี้ยงเดี่ยว รวมถึงครอบครัวที่ประสบกับปัญหาเศรษฐกิจ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในจังหวัดพิษณุโลกเช่นเดียวกัน ครั้งนี้ค่ะจึงมีนโยบายที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ผู้ปกครอง ที่ไม่สามารถเลี้ยงดูบุตรได้ในช่วงเวลาที่ต้องออกไปทำงานหารายได้ เลี้ยงดูครอบครัวนะคะ โดยมอบนโยบายนี้ให้กับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลก ในการที่จะเปิดศูนย์เลี้ยงดูแลเด็ก Day Care เพื่อที่จะรับเลี้ยงดูเด็กที่มีอายุ 3 เดือนจนถึง 6 ปีเลยค่ะ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายในช่วงเวลา 8:30 น.จนถึง 16 น.นะคะ แบบเช้าไปเย็นกลับตั้งแต่วันจันทร์จนถึงอาทิตย์แบบไม่มีวันหยุดราชการค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจค่ะ ก็ติดตามนะคะว่าคุณสมบัติที่สำคัญก็คือต้องเป็นบิดามารดา หรือว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้เช่นเดียวกัน ผู้ปกครองที่ประกอบอาชีพที่ประสบปัญหาไม่สามารถเลี้ยงดูเด็กได้ ในช่วงที่ไม่มีผู้ดูแลเด็ก แล้วเด็กนี้ก็จะมีอายุนะคะตั้งแต่ 3 เดือนไปจนถึง 6 ขวบเนี่ยนะคะ หรือว่า 6 ปีนะคะ สามารถนำหลักฐานการยื่นใบสมัครสำเนาสูติบัตรเด็กพร้อมฉบับจริงสำเนาทะเบียนบ้านของเด็กพร้อมฉบับจริงค่ะ ภาพถ่ายของเด็ก ภาพถ่ายบิดามารดาผู้ปกครองหรือบุคคลที่จะเป็นผู้รับเด็กกลับ สำเนาบัตรประชาชนบิดามารดาหรือผู้ปกครอง ประวัติการรับวัคซีนของเด็ก ถ้าเตรียมเอกสารแล้วไปยื่นใบสมัครที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลกหลังโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมหรือว่าโรงเรียนชายนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ 055-265-017 055-265-017 มีรายละเอียดเพิ่มเติมติดตามจากทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
เด็กจะเป็นเด็กที่เข้มแข็ง แล้วก็มีคุณธรรม มีความรู้สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศให้กับสังคมได้ ฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะบอกว่าขอบพระคุณที่กระทรวงพม.การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ทำงานร่วมกับภาคประชาชน ได้ทำงานร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ทั้งท้องถิ่นท้องที่ เพื่อเติมศักยภาพชาวพิษณุโลกนั้นให้เป็นทุนมนุษย์ที่มีค่า ต่อจังหวัดพิษณุโลกและต่อสังคมไทยครับ